วิธีลบวันที่และเวลาในรูปภาพออกไปนะครับ ในมือถือ Android เราทำฟรีได้นะครับ ผ่านแอป Google Photo แอปนี้นะครับจะมีอยู่ในมือถืออยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะครับ เข้ามาแล้วมากด Collection จากนั้นให้กดเลือกรูปได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรากดแก้ไข จากนั้นกดการดำเนินการ ต่อมากดการลบอัจฉริยะ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะหรือว่าใช้นิ้วนะครับ ขีดวันที่และเวลาที่ไม่ต้องการได้นะครับ ถ้าเป็นรูปภาพที่มีรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ เบนแนะนำให้เราลบทีละน้อยนะครับอ่าขีดประมาณนี้ก็ได้นะครับ เมื่อขีดแล้วนะครับ วงกลมสีขาว มันคุมตัวหนังสือแล้วนะครับ ก็สามารถกดลบออกได้เลยครับ โอเคครับ ลบเสร็จแล้วนะครับ ก็ขีดต่อได้เลย อันนี้นะครับ ถ้าไม่ครอบคลุมตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถกดยกเลิกการเลือกตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ขีดใหม่ครับ เบนเอาส่วนล่างออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เราสามารถขีดเพิ่มได้นะครับ ถ้าได้แล้วนะครับ ก็สามารถกดลบได้เลยครับ โอเคครับ ที่เหลือนะครับ ก็ขีดแบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นก็กดลบ โอเคครับ เราจะได้ภาพที่ไม่มีวันที่และเวลาแบบนี้แล้วครับ